ถามต่อนะครับว่ามีเจตนาฆ่าเหมือนกันแต่ทำสำเร็จกับไม่สำเร็จได้ผลกรรมเหมือนกันหรือไม่ครับ
ทำสำเร็จกับไม่สำเร็จนะ ทำสำเร็จแล้วมันก็เต็มที่แล้วล่ะเนาะ ทำไม่สำเร็จก็ยังรอดได้นั่นเนี่ย แบบองคุลิมานตั้งใจจะไปฆ่าแม่แต่ ได้พระเจ้ามาให้ธรรมะไม่สำเร็จก็ไม่ต้องอนันตริกรรมนะ
ถามต่อนะครับว่าอุทิศส่วนกุศลให้ผู้อื่นทำได้อย่างไรในเมื่อกรรมใครทำใครก็ได้ผลเช่นเดียวกับการล้างบาปก็ทำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเรื่องอุทิศ จะ ค่อยสรุปมาให้นะกำลังค่อยๆสืบค้นกันอยู่นะ ว่า แค่ไหนอย่างไรนะมีผลแค่ไหนอย่างไรนะจะ ให้รับรองโดยคำของตถาคตนะ
รูปหล่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุคคลในอดีตที่มีบุญคุณต่อประเทศชาติเราเคารพกราบไหว้ระลึกถึงความดีของท่านและตั้งใจเป็นแบบอย่างในการทำดีแต่ไม่ใช่กราบขอพรให้โชคดีหรือพ้นจากเรื่องร้าย หรือให้ช่วยคุ้มครองประเทศเข้าใจถูกต้องหรือไม่ครับ
การเคารพกราบไหว้ในระดับไหนล่ะ ระดับของกุลเชษฐาปจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำในทางโลกเนี่ยว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครูอาจารย์อย่างนี้นะ เป็นธรรมฝ่ายกุศล ซึ่งธรรมนี้จะหมดไปเมื่อมนุษย์อายุลดลงเหลือ10 ปี นะ แต่ไม่ได้เป็นลักษณะของวัตโกทูลมงคล วัตโกทูลมงคลในลักษณะว่าไหว้เพื่ออ้อนวอนไหว้วอนนะคิดว่าสิ่งนี้ดลบันดาลอะไรได้หรือจะให้ผลกระทบต่อเราอะไรอย่างนี้นะ มันก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง
ฆ่าสัตว์นอกจากจะหมายถึงทำเองยังรวมถึงกรณีการได้เห็นได้ยิน ไม่รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเรา หมายถึงแค่ข้อใดข้อหนึ่งใช่หรือไม่ครับ
ใช่นะ ไอ้เรื่องฆ่าสัตว์ไม่เกี่ยวไอ้เรื่องการได้เห็นได้ยินรังเกียจนี่เรื่องของการกินนะส่วนฆ่าสัตว์ก็เรื่องฆ่าสัตว์ไปเนาะ
เห็นการฆ่าก็แต่ไม่ได้อยากไม่ได้ห้ามการกระทำนั้นโดยผู้อื่นถือว่าไม่บาปเพราะไม่มีเจตนาหรือไม่ครับ
ก็เราไม่ได้เป็นผู้ฆ่าก็คือไม่ฆ่านะ อยู่ที่เรามีเจตนาหรือเปล่า องค์บอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมไง
ถ้ารู้ว่าฆ่าเพื่อนเรา แล้วยังไม่รู้สึกรังเกียจเท่ากับเราฆ่าแต่ถ้ารังเกียจไม่บาปเข้าใจถูกหรือไม่ครับ
ก็ไม่เกี่ยวนะรู้ว่าเขาฆ่าเพื่อเราแล้วเท่ากับเราฆ่าเองมันก็ไม่ใช่นะ ใครฆ่าคนนั้นก็มีเจตนาในการฆ่านะ
ข้อต่อไปนะครับจากอุบลณัฐภานุกรุงเทพนะครับ การกำจัดเห็บหมัดยั้วเยี้ย บริเวณบ้านอยู่อาศัยเป็นประจำ ถือว่าเป็นการกระทำปาณาติบาต กรรมดำเสวยวิบากในนรกหรือไม่ครับ
โยมกำจัดแบบไหนล่ะนะมันมีวิธีเยอะแยะเนี่ย บางพวกก็กวาดกวาดกวาดใส่ถุงไป โยนลงในป่านะปล่อยมันไปหากินตามธรรมชาติต่อหรือกำจัดแบบว่าบี้เลยทุบเปี้ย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 ตายไปนะ มีวิธีเยอะแยะนะที่จะ กำจัดโดยที่ <coughs> ไม่ต้องให้มันตายนะ
โครงการนะครับ มีคำถามมาจากบ้านพุทธชนะศรีวลีนะครับ อยู่2ข้อ ข้อแรกถามว่าการเอาจิตอยู่กับกายตลอดเวลา คือการที่อยู่กับธาตุใดธาตุหนึ่ง คือดินน้ำลมไฟ ไม่จำเป็นต้องดูลมอย่างเดียว เช่น การเอาจิตดูภายในกาย ดูการเต้นของหัวใจ การเคลื่อนไหวภายในผิวกาย สามารถเข้าสู่วิมุตติได้หรือไม่ครับ
นี่มันก็เกินคำพุทธเจ้าทั้งนั้นนะเนาะ ชอบไปคิดเอาเองเนาะ เพราะนั้นพุทธเจ้าเนี่ย เวลาบทพยัญชนะโยมเนี่ยนะ <coughs> พูดออกมาเนี่ยดูการเต้นของหัวใจโยมลองเสิร์ชไปในอีติปิฎกะมีไหมที่พระเจ้าสอน อานนท์ดูการเต้นของหัวใจนะมีไหมไม่มีก็อย่าไปทำนะ พระองค์ตรัสว่าพระองค์ปฏิบัติอย่างไรพระองค์จะพูดออกมาอย่างนั้นและพระองค์พูดอย่างไรพระองค์ก็ปฏิบัติอย่างนั้น ใช่ไหม ดังนั้นเมื่อพระองค์ไม่ได้พูดอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปทำนะ การเคลื่อนไหวภายในผิวกายเคลื่อนไหวเนี่ยพระองค์ให้ดูแค่ไหน การก้าวไปการถอยกลับ การแลดูเหลียวดูการคู้การเหยียดการหยิบบาตรจีวรสังฆติการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะเนี่ยเคลื่อนไหวแบบพุทธเจ้า มีมะอะไรไหลไปในกายอะไรไม่มีเอาไม่มีอย่าไปทำอันนี้บัญญัติเพิ่มแล้วใช่ไหม บางคนก็ พออ่านพระสูตรนี้ก็ไปบัญญัติการเคลื่อนไหวในกายก็ไปนั่งขยับนิ้วกันนะไปนั่งขยับนิ้วขยับเท้าขยับมืออะไรอย่างนี้ ก็เกินอีกเหมือนกันนะ พอไปดูพระศาสดาเวลาเราบัญญัติอะไรเกินเนี่ยนะ นั่งขยับนิ้วกันทั้งศาลาเลยใช่ไหมพระองค์บอกว่า เป็นผู้ไม่หลุกหลิกด้วยมือและเท้าสอนภิกษุว่าอย่าเป็นผู้หลุกหลิกด้วยมือและเท้าใช่ไหมนั่งกระดิกเท้ารกแรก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 อย่างนี้บอกกายคตาสตินะ เพราะฉะนั้นเอาแค่พระตถาคตลงรายละเอียดพอ นะ ดังนั้นเวลาเหมือนการเดินจงกรมเหมือนกันพระองค์ก็บอกเดินเดินธรรมดานี่แหละนะการเดิน เดินรู้ว่าเดินนะ เราเดินเป็นตั้งแต่เล็กๆละพ่อแม่สอนมาเดินยังไงนะ ก็ไม่ได้มาสอนเดินในท่าใหม่ๆไม่เคยมีที่พระองค์บอก เดี๋ยวนี้ก็ไปสอนเดินกันยกย่องย่างอะไรเนี่ย ซึ่งพอไปดูแล้วเนี่ยมันเป็น ข้อวัดของเดรัจฉีปริพาชกเหล่าอื่น ที่พระตถาคตก็เคยปฏิบัติมาแล้วที่เรียกว่าเชคุชิวัตรวัดในความเป็นผู้รังเกียจ พระองค์มีสติในการก้าวไปเท่าที่ความเอ็นดูอ่อนโยนจะพึงบังเกิดขึ้นพระองค์ก้าวช้าๆนะ โดยแม้หยาดแห่งน้ำสัตว์ทั้งหลายที่มีคติไม่เสมอกันอย่าได้ลำบากเลย ไม่สำเร็จทำมาแล้ว นะ ระวังอย่างยิ่งนะ ดังนั้นวัด ตะโกตุละมงคลเหล่านี้เนี่ยพระองค์เลิกมาหมดแล้ว อย่ากลับไปทำ ตามแบบของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเลยนะมาเดินตามพระศาสดาดีกว่า นะ ดังนั้นในธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ยพระองค์ก็แนะนำให้เอา จิตอยู่กับลมหายใจบ้างธาตุดินบ้างนะ ส่วนธาตุน้ำกับธาตุไฟไม่ค่อยได้เจอนะพระองค์สรรเสริญอะไรพระองค์บอกมหาชนจะเดินตามที่พระองค์สรรเสริญ ในเมื่อพระองค์สรรเสริญอานาปานสติ บอกเลยว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่พระตถาคต บอกว่าพระตถาคตใช้ในการ <coughs> ตรัสรู้ด้วยนะตั้งแต่ก่อนตรัสรู้เป็นโพธิสัตว์อยู่พระองค์อยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก จนกระทั่งทำให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากและจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน แนะนำภิกษุ ให้อาศัยอานาปานสติ นะเป็นเครื่องอยู่ นะเป็นวิหารธรรมบอกภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามสอนภิกษุอย่างนี้นะ นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเห็นไหมนะ สอนลูกศิษย์ของท่านให้รู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะ บอกอีกว่าลมหายใจนั้น นะ เป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่พระตถาคต เป็นอริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคล เห็นนะเป็นพรหมวิหารเนี่ย บอกอานิสงส์อานาปานสติไว้มากมายแล้วเราจะเดินตามอะไรเราก็เดินตามที่พระองค์แนะนำเส้นทางมี5เส้นทาง10เส้นทางพระองค์ชี้เส้นทางนี้เราก็เดินตามเส้นทางนี้เป็นส่วนใหญ่ซะ นะ หลักการก็คือแค่นั้นเองนะไม่มีอะไร
ครับ ถามต่ออีกข้อหนึ่งว่าสามารถให้สมาธิบำบัดโรคเล็กๆน้อยๆเช่นปวดหัวปวดท้อง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้หรือไม่ครับ
ถ้าเราไม่เอาใจไปเกี่ยวข้องกับมันน่ะแค่จิตเราตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจเนี่ยพระตถาคตบอกว่าอาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะ นะ เวลาเราปวดท้องปวดหัว ไม่มากเท่าไหร่เนี่ยนะ ลองใช้สมาธิดูก็ได้ นะ ถ้าเราไม่เอาจิตไปคล้องแวะเนี่ย มันเบาไปครึ่งหนึ่งเลยนะแต่ถ้าเราจิตไปคล้องแวะโอ้มันจะเจ็บมากเลยนะ พระองค์จึงสอนให้เจริญอานาปานสติและบอกว่าอาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะ สัญญา10ประการนะหนึ่งในสัญญา10ประการที่ บอกให้พระอานนท์นำไปบอกกับพระคิริมนนท์นะ
ข้อถัดไปจากโทนี่กรุงเทพนะครับ พระอาจารย์ได้บอกว่าบทสวดของพระพุทธเจ้ามีเพียงบทเดียว อยากทราบว่าที่ผู้ถามสวด บทอิติปิโสพาหุงและคาถาชินบัญชรนั้นได้หรือไม่ และเจตนาในการสวดต้องการให้จิตใจมีสมาธิมีสติ รู้ว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ อย่างนี้ได้หรือไม่ครับ
ประโยชน์ในการสวดเนี่ยโยม ไม่ต้องไปนั่งคิดเองเนี่ยพระตถาคตบัญญัติไปแล้วเนี่ยว่าประโยชน์ในการสาธยายคืออะไร นะนี่ก็ไปนั่งคิดเองนะ พระองค์บอกว่าเพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรมเป็นธรรมเป็นเครื่องให้ถึงวิมุตติเป็นอาหารของความเป็นผู้หูสูตรเป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลิศทำให้ไม่เป็นมลทิน เป็นบริขารของจิตเพื่อความไม่มีเวรไม่เบียดเบียนเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ นะนี่คือประโยชน์ของการสัจฉายะหรือสาธยายธรรมนะ และที่โยมบอกว่าอาตมาบอกบทสวดพระเจ้ามีเพียงบทเดียวเนี่ยไม่ได้อย่างนั้นนะ พระองค์ไม่ได้บัญญัติว่าอันนี้คือบทสวดนี่คือบทสวดนะอันนี้ต้องลองไปฟังใหม่นะแสดงว่าอาจจะฟังมาผิดนะ พระองค์คำพูดที่ออกจากปากของพระตถาคตเนี่ยจดจำได้ทั้งหมด เอาไปสวดได้ทั้งหมด นะ ภิกษุมีความสามารถแค่ไหนเขาจะทรงจำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ เพราะผู้เจ้าไม่มีการพูดเล่นคำพูดที่หลุดออกมาปุ๊บเนี่ยคือสัจจะทั้งหมดความจริงทั้งหมดและสอดรับเชื่อมรับกันทั้งหมด นะ <coughs> แต่ คำใดที่พระองค์พูดออกมาแล้ว พระองค์นะนำมาสาธยายด้วยพระองค์เอง เวลาอยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวก็คือกฎอิทัปปัจจยตา แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดและสายดับ นะ จริงๆก็จะมีอีกเรื่องของการพิจารณาผัสสะ แต่เราก็เอาเรื่อง อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท อันเดียวก็พอ เพราะมันเป็นอริยญายธรรมธรรมที่ทำให้คนเป็นอริยะขึ้นมาได้นะ เอาให้คล่องปากขึ้นใจสักบทหนึ่งนะ เพราะเยอะบทเดี๋ยวก็บอกว่าแหมเยอะจังนะเอาน้อยๆเนี่ยผู้เจ้าบอกว่ารู้ธรรมะพระองค์เพียงบทเดียวข้อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอทั้งหลายตลอดกาลนานแล้วนะตรัสไปกับคามินิ นั้นก็ <coughs> บทที่ พระองค์สาธยายด้วยพระองค์เองก็คือปฏิจจสุบาทก็มีอยู่ในนี้ และ ในหนังสือสาธยายธรรมเนี่ยเราใช้หลักการอะไรก็อย่างที่บอกเนี่ย บทใดที่พระองค์บอกว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดจำเป็นในชีวิตที่ควรจะต้องรู้อริยสัจสี่มรรคแปดนะ เราควรจะรู้นะในสิ่งที่พระองค์บอกว่าอันนี้เร่งด่วนมากนะคำสอนที่สอนบ่อยพูดบ่อยสอนบ่อยนะ อันนี้ควรจะนำมา ส่วนที่บอกว่า เขาสวดอิติปิโสพาหุงชินบัญชรก็ต้องไปเข้าพระสูตรที่ว่าบทที่เราสวดนั้นเนี่ยเป็นคำตถาคตหรือคำแต่งใหม่ นะ ถ้าเป็นคำแต่งใหม่ พระตถาคตบอกว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเรียกว่าสาวกภาสิตาสาวกภาสิตขึ้นนะ เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีอย่าไปฟังด้วยดีนะอย่าเงี่ยหูฟังอย่าเอาหูไปฟังเลยนะ อย่าตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงอย่ากำหนดจิตไปรู้เลยนะ อย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นี่ศาสดาพูดอย่างนี้คำพูดที่ออกจากปากศาสดาไม่มีสมณะเทพมารพรหมหรือใครๆในโลกคัดง้างหรือติเตียนได้ เราศรัทธาพระตถาคตไหมล่ะ ถ้าเรายิ่งเป็นลูกศิษย์ตถาคตแล้วคัดง้างคำพระตถาคตจะเรียกว่าอะไร ขนาดคนที่ไม่ใช่ <coughs> ลูกศิษย์ผู้เจ้าผู้เจ้ายังบอกว่ายังไม่สามารถติเตียนคำตถาคตได้เลย จะเป็นพรหมเป็นเทพเป็นเทวดาใครก็ตามนะ ดังนั้นกลับไปดู คำสอนของพระองค์นะพระองค์ให้ฟังแต่คำสอนของพระองค์นะตถาคตภาสิตานะ ให้เงี่ยหูลงฟังให้ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงให้สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นะคำศาสดาคัดง้างและติเตียนไม่ได้ นะ ถ้าคัดง้างติเตียนได้นะ ไม่ใช่ศาสดาในพุทธศาสนานะ และคนที่จะไม่ฟังคำตถาคตนั้น ในครั้งพุทธกาล ไม่ใช่สาวกของตถาคตแต่เป็นสาวกของเดรัจฉีปริพาชกเหล่าอื่น เช่น ลูกศิษย์ของนิครน นะเขาจะประกาศเลยว่าเขาจะไม่ฟังคำตถาคต นะเขาจะฟังคำของอาจารย์เขาเท่านั้นนะถ้าเราไปประกาศว่าเราไม่ฟังคำตถาคตเราไม่ใช่ลูกศิษย์ตถาคตแล้วเราไม่ใช่ตถาคตสาวโกไม่ใช่สาวกของพระตถาคตนะ เพราะในครั้งพุทธกาลผู้ที่ไม่ฟังคำตถาคตมีแต่ปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่นเท่านั้นที่เขากล้าประกาศขนาดนั้นนะ เป็นอย่างนี้นะ การละสัญญาก็เห็นโทษของมันไง ว่าสัญญาทั้งหลายเนี่ยไม่เที่ยงมีความเสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดานะก็ต้องเห็นการดับไปของมันอยู่เรื่อยๆเรียกว่าเป็นการตามเห็นอาทีนวะโทษของมันนะ
ข้อถัดไปจากท่านจงมาดูเถิดหนองแขมนะครับ คำว่าจิตจะจมลงและจิตจะปลิวไปมีอาการอย่างไรครับ
อันนี้ต้องไปเช็คบาลีดูนะ แค่ว่า สนใจแค่ว่าผู้เจ้าบอกมันไม่ดีแค่นั้นเองนะแต่ตรงนี้จะเป็นสำนวนหรือเปล่าสำนวนภาษาหรือเปล่าต้องไปดูบาลีว่าบาลีเป็นอย่างไรเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะ แบบ ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็ถามมาว่าแล้วผีเป็นยังไงครับนะ แต่จริงๆในบาลีจะใช้ว่าชั่วนะหรือไม่ดีก็คือชายชั่วอยู่กับหญิงชั่วชายชั่วอยู่กับหญิงดีชายดีอยู่กับหญิงดีอย่างนี้นะอันนี้ก็ต้องไปดูว่าเป็น สำนวนอะไรโยมก็ กดพระสูตรเนี้ยเข้าไปในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนะ ที่อยู่ในจากพระโอษฐ์เนี่ยแล้วก็พลิกกลับไปเป็นบาลีนะพอเจอบาลีปุ๊บโยมก็กดพจนานุกรมนะป้ายคำนั้นเข้าไปในพจนานุกรมภาษาไทยคำแปลก็ออกมา <coughs> นะ เข้าไปสืบค้นกันหน่อย ทำอุปกรณ์เครื่องมือให้หมดแล้ว นะ
ถามต่อนะครับว่ามีพระสูตรตรัสสอนแก่ภิกษุณีบ้างหรือไม่ครับ
มีเยอะแยะ พระสูตรสอนภิกษุณีลองไปหาเอา
ข้อต่อไปนะครับจากการดีลำพูนนะครับ เรือนว่างตามนัยยะจริงๆหมายความว่าอะไรครับ
ก็แปลได้สองแบบอะนะ ที่ว่างจากเรือนหรือเรือนที่ว่างจากผู้คน นะ ก็จะมี <coughs> การแปลไปสองลักษณะเนี่ย นะ
ข้อต่อไปจากติ้ง อิงแลนด์ประเทศอังกฤษนะครับ existential คืออัตถิภาวะนิยมหมายความว่าอย่างไรครับ
โอ้ไม่รู้ใครบัญญัติอันเนี้ยนะ ลองไป เสิร์ชดูซิไม่น่าจะใช่คำพระตถาคตหรอกนะน่าจะเป็นคำใหม่มากกว่านะ ใครบัญญัติใหม่ก็ต้องไปถามคนบัญญัติกันเอาเองเนาะ
ถ้านั่งสมาธิแล้วยังไม่ได้ฌาน 1 2 3 4 กรรมนั้นจะส่งผลในปัจจุบันหรือไม่ครับ
แล้วแต่สิ ในปัจจุบันเวลาถัดมาเวลาถัดมาอีกขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาดังนั้นความเร็วในการบรรลุธรรมขึ้นอยู่กับอินทรีย์ห้านะเป็นตัวหลัก
ข้อต่อไปจากเกตแก้วสมุทรสงครามนะครับ มีข้อข้องใจเกี่ยวกับภพภูมิหน้า 91 ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศล มีอัตรา 20 ขารี เมื่อล่วงไปทุกแสนปี บุรุษพึงหยิบเมล็ดงาขึ้นจากเกวียนนั้นออก1เมล็ด คำถามคือ 20 ขารีประมาณเท่าไหร่ หาในอิติปิฎกะไม่เจอครับ
มีไหมอาวุโสโตได้เจอมา20ขาลี นะ บางที่แปลว่าหาบ อาวุโสโตท่านว่าบางที่แปลว่าหาบ นะ อันนี้ก็เจอแค่นี้ประมาณนี้นะ ในบางอันก็ยังหาไม่เจอเหมือนกับ อะไรอะ โยชน์อย่างเนี้ยก็พยายามจะหากันว่าโยชน์เท่าไหร่นะคืบสุคตเนี่ยยาวเท่าไหร่นะก็ ยัง ประมาณกันลำบากก็ได้แต่ประมาณกันคร่าวๆนะ
ข้อต่อไปจากทำดีได้ทำลำพูนนะครับ เรียนถามเพื่อให้คุณแม่เข้าใจธรรมพุทธวจนะ ปัจจุบันคุณแม่มีบุตรเพียงคนเดียว บุตรตั้งใจที่จะศึกษาปฏิบัติตามรอยตถาคตในฐานะฆราวาสที่สลัดแล้วจากการเป็นผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่มีทายาทสืบสกุล คุณแม่เข้าใจว่าตายไปจะไม่สามารถกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกเพราะไม่มีลูกหลานอีกแล้ว คุณแม่ศรัทธาพระพุทธองค์และให้ความเคารพพระอาจารย์แต่ด้วยไปรับข้อมูลเก่ามายาวนาน บวกกับยังศึกษาพุทธวจนะน้อย จึงขอความเมตตา ไม่ชี้ทางเดินให้ถูกต้องตามหลักพุทธวจนะครับ ขอกราบนมัสการเพื่อประโยชน์เกื้อกูลต่อผู้มีดวงตามืดบอดให้มีตาดีต่อไปครับ
เขาพูดอยากจะให้เรามีลูกมีหลานหรือเปล่าเนาะ นั้น เหตุปัจจัยของการตายไป นะจะได้เป็นมนุษย์หรือไม่ได้เป็นมันอยู่ที่กุศลกรรมบท10กับอกุศลกรรมบท10ไม่ได้เกี่ยวว่า มีทายาทหรือไม่มีนะ เพราะฉะนั้นพระศาสดาเนี่ยบัญญัติเหตุปัจจัยไปแล้ว ก็ เอาเหตุปัจจัยนะคำพระตถาคตในหนังสือภพภูมิเนี่ยเอาไปให้คุณแม่ ได้ยินได้ฟังก็ได้นะท่านจะได้ทราบนะ
ข้อต่อไปจากพัชรินทร์นนทบุรีนะครับ คำว่ากามในศีลข้อ3ศีล5ในข้อ3ศีล5หมายถึงผิดลูกเมียเท่านั้นไม่รวมกิเลสอื่น ต่างจากคำว่ากามในเรื่องอื่นที่กล่าวถึงกามารมณ์ใช่หรือไม่ครับ
พระองค์ก็บอกไว้ในนี่ไงหนังสือปฐมธรรมแล้วเนี่ยนะ ลองไปนั่งอ่านในหนังสือปฐมธรรมดูนะลงรายละเอียดของ ศีลข้อ3ในศีล5ไว้นะ
ข้อต่อไปนะครับถามว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้จริงสิ่งอื่นเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสอธิบายเรื่องอะไร และแปลว่าแม้สิ่งนี้จริง ก็อาจยังมีสิ่งอื่นที่จริงด้วย ไม่ใช่ว่าสิ่งอื่นจะผิด หรือแปลว่าอย่าแน่ใจว่าสิ่งที่ได้รู้มาตอนนี้จะจริงแน่ๆ สิ่งอื่นผิดแน่ๆ คิดที่เคยคิดว่าถูกอาจจะผิดก็ได้ครับ
ทั้งหมดเลยครอบคลุมหมดเลยที่บอกมาเนี่ย เราลองอ่านพุทธวจนะไปเรื่อยๆจะเห็นว่าคำพระตถาคตก็จะมีทุกแง่มุมครอบคลุมพวกนี้หมดเลยนะ แล้วก็คำนี้ มันใช้ได้ตั้งแต่พื้นๆเรื่องพื้นๆโลกธรรมดาทั่วๆไปถึงวิมุตติหลุดพ้นเลย นะ พวกฤาษีโยคีก็คิดว่าอันเนี้ยหลุดพ้นแล้วนะ นั่งสมาธิโอ้โห นิ่งสงบสว่างไสวก็อย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่านะไม่แน่วางเป็นอนิจจัง ใช้ได้ทุกอย่างเลยครอบคลุมมากนะ
ข้อต่อไปถามว่าพระธุดงค์อยู่ป่าฉันอะไรซึ่งห้ามเก็บตุนด้วยจะอยู่ได้อย่างไรครับ
ก็ถ้าไม่มีปัญญาไปเข้าป่าไม่ หา หมู่บ้านก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ พระก็ดูตามหมู่บ้านนั่นแหละจะเดินไปไหนนะหมู่บ้านข้างหน้าหมู่บ้านอะไร ไม่ใช่เข้าไปในป่าที่ไม่มีคนเลยก็ อดฉันเท่านั้นแล้วนะ ดังนั้นเช้าเนี่ยต้องออกแสวงหาบิณฑบาต <coughs> พระศาสดาก็ให้เป็นกิจข้อวัด ของภิกษุให้พึงกระทำนะในสิ่งนี้พึงทำความอุตสาหะในสิ่งนี้จนตลอดชีวิต นะต้องทำความอุตสาหะในการเดินบิณฑบาต และจะบิณฑบาตเขาต้องไปที่ไหนก็ต้องไปที่มีละแวกบ้านนะ แต่ก็ไม่ใช่ไปอยู่ในละแวกบ้านอยู่ห่างจากละแวกบ้านออกมาอยู่ในระยะบิณฑบาตที่พอสมควร นะแล้วก็อาศัยสถานที่นั้นเป็นที่วิเวกหลีกเร้นภาวนาได้ ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ